วันพุธที่ ยี่สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วย สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา และเจ้าคุณพระสินีนาฏ พิลาสกัลยาณี ไปทอดพระเนตรนิทรรศการเปิดโครงการราชทัณฑ์ปันสุข ทำความดีเพื่อชาติ ศาสน์ กษัตริย์ ระยะที่สอง และผลการดำเนินงานโครงการราชทัณฑ์ปันสุข เครื่องมือและครุภัณฑ์ทางการแพทย์พระราชทาน ระยะที่สอง ณ พระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต